งูขึ้นรถ เออ นี่ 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 เอาออกยังไงครับนี่
ไปแล้ว
หึ
ไปแล้วมั้ง
นี่ นี่
เห็นแต่หาง
เห็นแต่หางนี่
เฮ้ย งู งู
มันอยู่ในรถเลยอะ มาดูอะ งูอะไร
เลื้อยมาปุ๊บมันขึ้นรถเลยน่ะ
นี่อยู่ตรงนี้ นี่ นี่ นี่
อยู่ตรงนี้เหรอ
มันจะเอาไม้แหย่
เห็นไหม นู่น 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 มันจะออกไหมน่ะ งูครับทุกคน เห็นไหม
มันไม่เห็นเลยอะ
ยังอยู่เหรอ
อยู่ครับ อยู่ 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 ไปข้างหน้าทางหม้อน้ำแล้ว
ออกเลยจ้า ออกเลยจ้า
ออกไหม
หายไปแล้ว
ไปยัง
ไปแล้ว
ไปแล้วบ่
ยัง ยัง ยัง
ยังไม่เห็นเลย โอ๊ย
นี่ยังเห็นหางอยู่เลย
ในหาง
นู่น นู่น นู่น
โอ้ อยู่ทางเกียร์แล้วนี่
เอาอยู่ นี่ก่อนเดี๋ยวผม
นู่น นู่น ไปตรงเกียร์แล้วทุกคน นี่ครับ ไปแล้ว ยังอยู่ครับ อยู่บนเกียร์นี่ นั่นน่ะ นี่ครับ นี่ นี่ อู้ เขาเรียกงูอะไรนี่
สิง
งูสิงบ่ครับ มันอยู่บนเกียร์ทางนี้นะครับ นู่น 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 เห็นไหม เห็นแต่หางมันอะ งูขึ้นรถ อุ้ย นู่น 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 ออกไปยังครับ
ยัง เห็นไหม
ไม่ใช่ไปทางเข้ากลางแล้วบ่
หนูไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นนะ หรือมันไปทางคนท้ายหรือ
นั่นแหละ ไปข้างหลังมั้ง
ไม่เห็นก็
ไม่เห็นอันนี้ไม่เห็น
มันอยู่งูมันอยู่ในรถ หนูได้ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ไม่เห็นเลยอ่ะ มันอยู่
วิ่งเลยเนาะ
ยังครับน่าจะอยู่นู่นแหละหลังเกียร์นู่นแหละ
เอาแล้ว
ที่ไหนอ่ะ
ลงมาทำไมอ่ะ
ไม่ งูมันอยู่ที่
นี่อยู่ในนี่แหละมา
ไหน อยู่นี่นี่เหรอ
ถอยค่ะ นู่นไปถอยไปตรงนู้น
งูมันอยู่ที่ไหนวะ
หรือมันออกวิ่งเรามองไม่เห็น
มันอยู่ มันอยู่ในท่อนะ
นั่นแหละ
นี่ฝั่งนี้นี่นี่
เห็นไหมครับ
ไหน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 โอ้ย
นู่นอยู่ตรงไหน
โอ้ตรงยางอะไรนะ
ยางอะไรนะเห็นไหม
นั่นแหละ
ไหน นู่นนู่นนู่นโอ้ย มันอยู่ติดกันตรงนู้น
กูจะจับออกเนี่ย
หนูออกเด้อ
ถอยค่ะ
ถอยถอยค่ะ
ถอยค่ะมา
มาทางนี้มาทางนี้
กวาง
เดี๋ยวงูจิก
นู่นนู่น
กวางงูให้มันออก
ดูว่างูมันอยู่ในฉามา
ขึ้นไปทำไมออกมา เอา
ปักนี้เอง
ไหนล่ะ
ไม่เห็นเลย อยู่ตรงไหนล่ะงู
นี่อยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ มันอยู่มันใน
หนูไม่กลัวงูเหรอ
มันอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่
งูมันอยู่
จับเอาออกไม่ได้สิ
มันออกไม่ได้หรอก มันออกไม่ได้หรอก
ถอยค่ะถอยค่ะถอยก่อนสิเดี๋ยวจะเอาออกค่ะ
นี่นี่ครับนี่นี่นี่อยู่บนนี่นี่ไม่ใช่เข้าทางคัสซีแล้วเปล่า
อยู่ตรงนี้ไหน นี่นี่
นั่นนะ
มันจับไม่ได้สิมัน หางเข้าไปนี่
จับไม่ได้นะที นี่ไหนอะ ว้าย
ต้องเอา
หนูออกมาเร็ว
ถอยค่ะ
หนูถอยเร็ว
ถอยค่ะ
ออกมาได้ ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เหรอ
ถอยค่ะ
ถอย ถอยค่ะ มา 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 เดี๋ยวอุ้ม อู้ ไปแล้ว
เอ้ย
มันจะขึ้นรถเทรลเลอร์ไหมน่ะ อู้ มันไปรถเทรลเลอร์แล้วครับ ไหนหนู หนู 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 หนู
ไหน ไหน
เดี๋ยวจะอยู่นี่นะ อยู่นี่นะ มันจะขึ้นเทรลเลอร์
เดี๋ยวเอาออกให้มันไปทางนั้นก็ได้
ใช่ไหมครับ
ลงสระ เนี่ย งูอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมเนี่ย มา มานี่มา
เฮ้ย
มันจะมาขึ้นรถปู่อีกเหรอ ฮะ เกล็ดมันอันนั้นแล้ว มันลอก
มันจะลอกคราบอะครับ
ที่เราดึงเมื่อกี้มันเกล็ดมัน ที่มันจะลอกคราบนะ มันจะลอกคราบ
ใช่ไหมครับ หาที่ลอกคราบมั้ง
ใช่ ใช่ มันจะลอกคราบ ตามันขาว
ๆ ใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวรอให้มันไปก่อน ไป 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 ไป
ลอกคราบ ตามองไม่เห็นหรอก
ใช่ไหมครับ ไม่ทำอะไรหรอก
ให้มันไปทางนู้นเลย
ครับ ไป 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 เอา ส่ำนี้แหละพี่น้อง